เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่ร้อนระอุเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของนักแสดงสาวอย่างสาวคะน้า ริญญารัตน์นะครับที่ได้เพิ่งถูกขอแต่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับก็ได้ออกมาประกาศว่าตนเองโสดพร้อมกับได้บอกอีกด้วยนะครับว่าฝ่ายชายนั้นมีโลก2ใบที่ผ่านมาไม่คิดเลยว่าจะถูกหลอกเพราะเห็นฝ่ายชายมาหาทุกวันแต่พอออกมาโพสต์ประกาศเตรียมแต่งงานก็ได้ผู้ที่หวังดีออกมาส่งข้อความบอกก่อนจะรู้ความจริงว่าฝ่ายชายนั้นมีภรรยาอยู่แล้วแต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือทางด้านของเพจดังอย่างเพจอีซอกขยี้ข่าวได้ออกมาเปิดเผยว่านอกจากฝ่ายชายจะมีโลกหลายใบแล้วแท้จริงยังเป็นไฮโซกำมะลออีกด้วยชอบอวดอ้างใกล้ชิดกับคนในวังแล้วก็หลอกสาวๆไปทั่วผู้เสียหายเพียบแถมตอนที่ไปขอเธอแต่งงานก็ยังเอาทองปลอมเพชรปลอมไปมั่นอีกโดยหลังจากที่เกิดเรื่องทางด้านของสาวคะน้าก็ได้ขอความช่วยเหลือกับทางด้านของคุณกันจอมพลังนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนื่องจากได้ถูกเตือนจากผู้ที่หวังดีนะครับว่าอาจจะถูกดำเนินคดีแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายได้นะครับก่อนที่ต่อมาทางด้านสาวคะน้าและก็คุณกันจอมพลังนะครับจะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองครับ โดยทางด้านของสาวคะน้าได้ออกมาเล่าเรื่องราวดังกล่าวระบุนะครับว่าเธอต้องยกเลิกงานแต่งแบบฟ้าผ่าเพราะว่าจับได้ว่าแฟนหนุ่มมีโลก2ใบกระทั่งต่อมามีข้อมูลว่าคะน้านั้นโดนหลอกแบบยิ่งใหญ่เพราะว่าฝ่ายชายบอกว่ามีตำแหน่งใหญ่โตทางการเมืองซึ่งเธอก็รู้จักผู้ชายคนนี้ผ่านแอปหาคู่เมื่อปลายปีที่แล้วหลังจากที่เธอเลิกกับแฟนเก่าแล้วก็กลับมาโสดอีกครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และหลังจากนั้นเธอก็กลับไปคุยกับเขาอย่างจริงจังหลังจากวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาซึ่งเธอไม่รู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเพราะว่าในโปรไฟล์หาคู่ไม่ได้ระบุเอาไว้และเมื่อทั้งคู่ได้แมทช์กันก็เริ่มคุยกันแล้วก็ตัดสินใจเจอกันครั้งแรกในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากเขานำดอกไม้มาให้และระหว่างการพูดคุยกันเขาก็พยายามจีบคะน้าเต็มที่ตลอดโดยได้มีการชักชวนไปทานข้าวด้วยแต่ว่าตอนนั้นเธอไม่ได้ไปซึ่งคะน้าก็ไม่มั่นใจว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเธอเป็นดาราแต่หลังจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ได้เจอกันจริงจังแล้วเขาก็ได้แลก IG กันซึ่งฝ่ายชายก็น่าจะรู้ตอนนี้นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับชายหนุ่มไฮโซกำมะลอคนนี้นะครับมีชื่อว่าฮอทหรือว่าธัญเทพ ศิริทรัพย์เดชากุลนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นได้อ้างว่ารู้จักบุคคลสำคัญนะครับทั้งข้าราชการระดับสูงนะครับรวมถึงเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังแอบอ้างเบื้องสูงรวมถึงมีพฤติกรรมใช้รถนำขบวนพร้อมสารวัตรทหารนะครับหรือว่า สห.คุ้มกันเวลาที่จะไปไหนมาไหนอีกด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของพลอากาศโทประภาสสอนใจดีนะครับรองเสนาธิการทหารอากาศและโฆษกกองทัพอากาศนะครับได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่มีภาพถ่ายคู่กับไฮโซกำมะลอคนนี้นะครับว่าภาพดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ตอนที่อีกฝั่งนะครับมาร่วมบริจาคสิ่งของช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งกองทัพอากาศได้มอบใบประกาศขอบคุณให้ตามปกตินะครับพร้อมกับได้ยืนยันอีกด้วยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวกับไฮโซกำมะลอคนนี้นั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับในขณะเดียวกันทางด้านของกองทัพอากาศก็ยังได้มีการตรวจสอบพบอยู่ด้วยนะครับว่ารถนำขบวนแล้วก็บุคคลที่แต่งกายคล้ายกับสหนะครับที่ปรากฏในคลิปดังกล่าวไม่ใช่กำลังพลหรือว่าสหของกองทัพอากาศแต่อย่างใดนะครับก่อนที่ทางด้านของกระทรวงกลาโหมจะได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับว่าบุคคลในขบวนรถดังกล่าวนี้รวมถึงรถจักรยานยนต์นำขบวน2คันนะครับแล้วก็รถยนต์ Fortuner กับ Camry ที่ปิดท้ายขบวนนะครับเป็นสังกัดหน่วยงานไหนกันแน่จนกระทั่งล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีการรายงานนะครับว่าได้พบตัวของสหทั้ง2นายที่อยู่ในคลิปดังกล่าวนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งได้พบนะครับว่าทั้ง2นายนี้เป็นสารวัตรทหารนะครับโดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับซึ่งเบื้องต้นทั้งคู่นั้นก็ได้รับสารภาพแล้วนะครับว่าเป็นการจ้างไปทางกองทัพไม่ได้ส่งไปแต่อย่างใดนะครับและรถที่นำมาใช้นะครับก็ไม่ใช่รถของราชการแต่เป็นรถที่ถูกนำมาดัดแปลงนะครับซึ่งทางด้านของนายภูมิธรรมครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่าทั้งคู่นั้นได้ยอมรับนะครับว่าไปหารายได้พิเศษซึ่งก็ต้องว่าตามกฎหมายว่าจะต้องลงโทษแค่ไหนแล้วก็ลงโทษอย่างไรนั่นเองครับ
นี่
โอ้โห นี่มีสหอเดี๋ยว
ถอยกลับไปก่อนถอยกลับไปก่อนขอดูแล้วหยุดภาพหน่อยหยุดภาพหน่อย
จริงๆเขาจะมี
นี่ขบวนเล็กเหรอครับ
ขบวนเล็กนี่
อันนี้ขบวนเล็กแล้วก็
สหนะ
แล้วตอนหลัง
นี่รถนำคันนี้รถอะไรเนี่ย
โอ้แคมรี่ติดไซเรนมา
มาแล้วนี่นะ
โอ้โหมอเตอร์ไซค์มาอีกคันนึง
มอเตอร์ไซค์นี่ซ้ายขวา
อันนี้เหมือนรถตำรวจป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
หรือรถอะไรเนี่ย
เหมือนจริงๆเหมือนพวกรถ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ